สวัสดีครับ Steel Review นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการเปิดใช้งานกล้องถ่ายภาพนะครับผมโดยวิธีการเคาะหลังนั่นเองนะครับผมซึ่งมีพี่ๆนะครับพิมพ์สอบถามเข้ามาภายในคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้ได้ดูกันนะครับผมอันดับแรกนะครับผมไปที่การตั้งค่านะครับ ต่อมานะครับผมให้ไปที่คำว่าการช่วยการเข้าถึง ไปที่คำว่าสัมผัสนะครับ แล้วก็ไปหาคำว่าแตะด้านหลังนะครับผมซึ่งเมนูเนี่ยจะอยู่ทางด้านล่างนะครับปึ๊บเข้าไปนะครับ ไปที่คำว่าแตะสองครั้งนะครับ อ่า เมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมไปหาคำว่ากล้องนะครับกดเข้าไปปึ๊บนะครับผมเสร็จแล้วก็ออกไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมเรามาลองกันนะครับว่าจะเปิดกล้องได้หรือเปล่านะครับผมเรามาเคาะที่ด้านหลังโทรศัพท์สองครั้งนะครับปึ๊บปึ๊บ อ่าได้แล้วนะครับผมกล้องถ่ายรูปก็เปิดขึ้นมานะครับผมสามารถที่จะเริ่มถ่ายภาพถ่ายคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมอ่านี่นะครับสามารถใช้ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเมนูลัดนะครับผมสำหรับคนที่ไม่อยากจะมากดนะครับแบบนี้นะครับผมหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะซ่อนเมนูกล้องไว้ที่อื่นนะครับผมและไม่อยากเลื่อนหานะครับผมเราก็มาเคาะด้านหลังเอานะครับสองครั้งนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับผมมันก็จะเปิดกล้องให้นะครับผมวิธีการเคาะด้านหลังนะครับผมเพื่อให้คำสั่งเนี่ยมันทำงานง่ายๆนะครับก็เน้นเคาะนะครับผมช่วงบริเวณแถวหัวของรูป Apple นะครับผมเคาะแถวนี้นะครับผมเคาะแถวเนี้ยคำสั่งมันจะขึ้นมาง่ายนะครับผมอ่าเนี่ยอย่างนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยนะครับผมกล้องก็จะถูกเปิดออกมานะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกๆคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวยังไงจะทยอยตอบให้ครบทุกคอมเมนต์นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจากช่อง Steel Review Channel นะครับผมส่วนท่านใดนะครับต้องการให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเติมนะครับผมก็พิมพ์บอกไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ